สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชม วิธี ป้องกันไม่ให้ไฟไหม้สวนป่าของเรานะครับ ผมได้เคยทำคลิปไปแล้วไปแล้วหนึ่งคลิปก็คือ การทำแนวป้องกันไฟไฟป่า นะครับ นี่ครับเรื่องจริงไม่ใช่ประสบการณ์ของจริงๆนะครับเขาเพิ่งจุดไฟไป นะครับถ้าผมไม่ทำแนวป้องกันไฟ ผมคิดว่าสวนป่าผม สามสิบไร่ ก็คงไม่เหลือ ครับแล้วผมตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้ ผมได้ซื้อรถไถมาแล้วผมก็มาดัน เพื่อป้องกัน ไฟไหม้นะครับนี่ครับไฟเพิ่งไหม้ไปนะครับ เขาเพิ่งจุดแล้วก็ไฟไหม้ไป ถ้าผมไม่ ทำแนวป้องกันไฟตั้งแต่แรกนะคงไม่ได้อยู่บนป่านี้แล้วครับในพื้นที่ของผมคงไหม้หมดเนี่ยนี่เรื่องจริงเลยนะครับ ไม่ใช่แชร์ประสบการณ์ ท่านใดที่สนใจก็ รีบทำแนวป้องกันไฟแต่เนิ่นๆผมทำแนวป้องกันไฟ แต่ผมจำไม่ได้แล้วล่ะตอนนั้นผม ได้มาทำแนวกั้นไฟแล้วแล้วผมก็ ไม่ได้มาดูอีกเลย แล้วเขาก็จุดกันนะครับ จุดกัน แล้วผมก็ไม่ได้มานะครับผมบอกได้เลยที่แปลงนี้ผมไม่ค่อยได้มา ผมมาทำแนวกั้นไฟแล้วผมก็ทิ้งไปเลย ครับ นี่ฮะการทำแนวป้องกันไฟ ถนนนี้กว้างประมาณสามเมตรนะครับที่ผมทำแนวไว้ ก่อนหน้ารกมากนะครับเราป้องกันไฟไหม้ได้อย่างดี นะครับผมบอกเลย ถ้าคนไหนคิดจะปลูกป่า อันดับแรกคือต้องคิด หาวิธีป้องกันไฟไหม้ก่อน ไม่ว่าจะกว้างสักสองเมตรสามเมตรนะครับหรือเมตรกว่าๆการทำแนวป้องกันไฟอะ จะมีผลประโยชน์อย่างสูง นะครับถ้าผมไม่ทำ ผมคิดว่าไหม้ในที่ผมแล้วครับสามสิบไร่ แล้วในการลงทุนใหม่ก็จะเยอะขึ้นนี่ครับ ผมใช้รถไถดัน หญ้าที่บนถนนนะฮะ ผมทำอย่างนี้นะครับ รอบที่ผมนะเพราะของผม ในไร่ของผมเนี่ยเป็นถนนรอบๆพื้นที่เลย ผมทำไปถนนรถวิ่งผ่านได้ นะครับ ผมก็เลยทำ รถไถดันปาด ไม่ให้มีหญ้านะครับ นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ผมตัดหญ้าเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ แต่ไม่ไหม้นะครับของผม แล้วตอนนี้ไฟไหม้รอบหมดแล้ว ไม่ว่าฝั่งโน้นฝั่งนี้นะตะวันขึ้นตะวันตกตะวันออกไฟไหม้หมดแล้วเขาจุดหมดแล้วเหลือที่แปลงผมแปลงเดียว นะครับ นี่ครับ การทำแนวป้องกันไฟ ในรอบพื้นที่ของผมเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตร หรือประมาณประมาณกิโลครึ่ง ผมทำแบบนี้หมดเลยนะรอบพื้นที่ นะเพื่อป้องกันแนวไฟไหม้ นะครับอันนี้เป็นเขตคลอง คลองสาธารณะ นะครับดูเมื่อก่อนรกมากนะครับถ้าใครเข้าไปดู เนี่ยผมเคยทำไว้คลิปแรกนะครับ เนี่ยไฟไหม้ นะครับ แต่ผมก็ดันนะเนี่ยต่อไม้ผมก็ดัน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  นะครับ ท่านผู้ชมคนไหน สนใจนะครับก็เข้าไปดูได้ว่าผมดันไว้นะครับ ดันไว้ให้เรียบร้อย ในคลิปก่อนนะครับ นี่ผมพามาดู งั้นผมผมผมไหม้ไปแล้ว ครับ พาท่านผู้ชมมาชม เช้านี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน เช้านี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ